สวัสดีครับเพื่อนๆอ่ามันถ้าเพื่อนๆใครมีอาการแบบว่า น้ำไหล บนรถ น้ำไหล จากช่องแอร์อะไรเงี้ยครับ คือวิธีแก้ อันนี้ Honda รถผม Honda City นะครับ สองพันสิบสอง วิธีแก้คือแก้อย่างเงี้ย นี่ครับ ถอด ถอดตัวนี้ออก นี่ครับ ถอด ถอด ถอดตัวนี้ออก เนี่ยครับ ถอด ถอดออก พอถอดออกปุ๊บก็จะเห็น เห็นเนี่ยครับ โอ้เอาไฟฉายส่อง นี่ครับ ถอดท่อตัวนี้ ถอดท่อตัวนี้ออก อืม ถอดออกปุ๊บไหนตอนนี้ผมอันนี้ผมทำเสร็จแล้ว มันก็เลยมีน้ำหยดอยู่ เดี๋ยวผมสวมสวมไปก่อนปุ๊บ แต่แต่ต้องเอาไม้แหย่นี่ด้วยนะครับ ไม้แหย่ตรงนี้ด้วย เนี่ยแหย่แหย่เนี้ย เมื่อกี้ผมแหย่ปุ๊บน้ำไหลออกเยอะเลย มันมันมีสิ่งสกปรกตันครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ตรงนี้ต้องเอาอะไรไม้หรือ ลวดอะไรแหย่ครับผม ผมใส่ก่อน แหย่แล้วคราวเนี้ย เหมือนมีสิ่งสกปรกตันครับแหย่แล้วก็เป่า เป่า เอาปากเป่า พอปากเป่าปุ๊บมันจะมีขี้สกปรกออกไหลออกมาครับ เดี๋ยวผมกลับกล้องก่อน นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ <coughs> ผมขอเอียงกล้องนะ นี่ สิ่งสกปรกไหลออกมา คือพอเราเปิดแอร์เนี่ย พอเปิดแอร์ปุ๊บ เราจะได้ยินเสียงเหมือนมีน้ำ ได้ยินเสียงน้ำ แล้วคราวนี้เหมือนน้ำมันอยู่ข้างบนแต่อยู่ข้างใน พออยู่ข้างในปุ๊บ เรา พอเราปิด ดับแอร์ปุ๊บเนี่ย ดับเครื่องแอร์มันก็จะหยด น้ำก็จะหยด หยดอย่างเงี้ยครับ นี่หยดบริเวณนี้ พอหยดปุ๊บ <coughs> ก็คือว่าอาการเหมือนแอร์ตันครับ เราก็ต้องถอดอย่างที่ผมอธิบายเมื่อตอนต้น ถอดตรงนี้ครับ วิธีแก้ อันนี้เบื้องต้นนะครับ คือเราไม่ต้องไปเสีย ตังค่าจ้าง ช่างนะครับผม ลองทำเองได้ครับ ลองดูครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ